เขานะครับผมใช้เบรกสองข้างพร้อมกันนะครับ ถ้าเรากำเบรกข้างเดียวนะครับรถเราจะเบรกไม่อยู่นะครับเราต้องกำเบรกสองข้างพร้อมกันนะครับผมช่วงทางด้านหน้านะครับผมมีทางซิกแซกล้อยางนะครับช่วงนั้นใช้เบรกด้วยนะครับผมพ้นไปแล้วจะเป็นโค้งหักศอกนะครับผมพ้นโค้งหักศอกไปแล้วเราปล่อยเบรกได้เลยนะครับถ้าเรายังกำเบรกอยู่นะครับรถเราจะหยุดนะครับผมถ้ารถเราหยุดเราต้องมาลงมาเขียนท่าสกูตเตอร์นะครับผมเอาขาข้างหนึ่งไว้ตัวรถขาข้างหนึ่งออกมาดันนะครับผมให้ได้ความเร็วแล้วกลับไปนั่งที่ตัวรถนะครับเฉียวชนไม่ต้องเอาแขนเอาขามานะครับผมเดี๋ยวเจ็บได้นะครับอาจจะปล่อยเบรกได้เลยนะครับเดี๋ยวมีน้องดันให้จากด้านหลังนะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับผมน้องดันให้อยู่นะครับ อ่าไม่มั่นใจขี่ในเส้นทางสีเขียวเป็นหลักนะครับผมเอาเส้นทางสีเขียวเป็นหลักนะครับ ขี่ในเส้นทางสีเขียวเป็นหลักนะครับเบรกอยู่ที่มือเราสองข้างนะครับผมกำพร้อมกันนะครับ เบรกอยู่ที่มือเราสองข้างนะครับกำพร้อมกันนะครับผมเส้นทางด้านหน้าเป็นทางแท็กใช้เบรกด้วยนะครับผมคันแรกใช้เบรกด้วยนะครับผมเบรกอยู่ที่มือเราสองข้างนะครับ
เฮ้ย
ไม่ต้องเอาขาลงมานะครับไม่ต้องเอาขาลงมา
แล้วใครเอายางมาวางไว้โอ้ยตายตายตายห่า โอ้ย
นะครับไม่ได้ติดตามเล่นได้นะครับผม
ใครเอายางมาวางไว้ที่ผาย
ไปทางด้านหน้าทางแยกใช้เบรกด้วยนะครับผมช่วงต่อไปแล้วปล่อยเบรกเลยนะครับ เอาขาขึ้นได้เลยนะผมไปก่อน ไม่ต้องเอาแขนเอาขาออกมานะครับผมได้นะครับมาไปได้ไหมครับไปไม่ได้ไปกลับได้นะครับ ไปเรื่อยๆตามได้เลยนะครับผมไปได้ ไปได้นะครับ
ไอ้โดนแซงเตือนด้วย